สวัสดีค่ะ ตอนเช้า มื้อนี้ก็คือตื่นขึ้นมาเป็นวันที่3กรกฎาคม <laughs> คุณแม่ตื่นขึ้นมาบ่ทันได้อาบน้ำอยู่ค่ะบ่ทันได้ล้างหน้าบ่ทันได้อาบน้ำคือสดๆเลยเพราะว่าหยังว่าติบ่าวตุ้ยกับฟ้าวมาถ่ายจะมาถ่ายเฮ็ดหยัง
บ่แม่นแม่มันจ่อทันแล้ว
มันจ่อเลยติมื้อนี้วันที่3เนาะ
มื้ออื่นก็เริ่มแล้วแม่
มื้ออื่นก็เป็นมื้อกินมื้อทานมื้อร่วม วันรวมวันพรุ่งนี้นะคะเชิญพี่เชิญน้องแฟนคลับ FC ทั่วโลกมาร่วมบุญร่วมทานนำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดพิธีเพิ่นมื้อคืนนี่เพิ่นม่อมเพิ่นก็มาจับผ้าจับแพรจัดสถานที่ที่ว่าพี่น้องสิมาโม่สิมากินมาทานนำเฮานี่ล่ะก็คือเป็นงานใหญ่งานโตหม่องสถานที่เล่นคอนเสิร์ตก็อยู่หม่องเก่าเด้อพี่น้องหม่องเก่าที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดวง
ปิดฤดูกาลเนาะ
ปิดฤดูกาลวันที่28แต่ว่ามื้อวันที่4นี่ก็สิมีคอนเสิร์ต3คณะก็คือสาวน้อย1เพชรลำเพลิน2ลำเพลินโชว์3เด้อพี่น้องเด้อฟรีค่ะฟรีเป็นงานบุญเป็นงานยิ่งใหญ่ให้แฟนคลับ FC ทั่วโลกพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ใต้อยู่เหนือก็เชิญมาทำบุญร่วมกันสนุกสนานมีคอนเสิร์ตให้เบิ่งแล้วก็ยามมื้อแลงคอนเสิร์ตแล้วก็สิมีโต๊ะกินให้นั่งรับประทานอาหารเชิญพี่เชิญน้องมาร่วมบุญนำกันนะคะแต่ว่าคันผู้ใดอยากบ่ได้มาผู้ใดสิอยากมีจิตใจทำบุญร่วมกันกับคุณแม่สุภาพก็คือธนาคารโอนเข้าธนาคารนี้ธนาคารเดียวกสิกรไทย
ครับ
008 165 6533 เท่านั้นเด้อค่ะเด้อให้พี่น้องอยากโอนก็โอนเข้าบัญชีนี้เลยค่ะคันผู้ใดมาบ่ได้สำหรับผู้มาบ่ได้ฝากทางปากยาวๆทางเฟซทางไลน์ทาง YouTube นี่แหละพี่น้องคะให้พี่น้องมีความยินดีซอยมากะเชิญมาผู้ใดมาฮอดจอดถึงกะคือมามื้อนี้หรือว่ามามื้ออื่นมื้อนี้ก็คิดว่าพี่น้องก็สิมาหลายอยู่ดอกผู้ใดเพิ่นสิว่าวันที่4โอ้ยเป็นตาหลายให้สิมาวันที่3ก็เชิญเด้อค่ะเด้อก็บ่เป็นหยังคุณแม่สุภาพก็อยู่นี่บ่ได้ไปไส
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเอาซ้ำนี่
เดี๋ยววันสิพาไปตายเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งก่อน
ค่ะค่ะค่ะไปพุ่นไปพุ่นไป
คุณแม่ลืมหยังบ่นี่มื้อนี้วันที่3มีหยังบ่
วันที่3คือ
มีหยังคือว่าสามจอพุ่น
หนังเด้ล่ะ มีหนังมีหนังมีหนังสามจอค่ะ
ครับผม
หนังสามจอนี่อยู่ริมบึงบ่แม่นมาละสิจอดจอด
มาทาแล้วครับ
หนังมาจอดถ่าแล้วพุ่นดิพุ่น
ปูเพิ่นก็เบิ่งนะบรรยากาศก็อู้สุดยอด
สุดยอดเลยพี่น้องไปเฮาไปทางบึงไปทางแม่ครัวฝ่ายแม่ครัวฝ่ายทางนี้คือเพิ่นจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝ่ายทางนี้อันนี้เป็นทางสงฆ์เพิ่นนี่ล่ะอันนี้คือใส่จอประมาณจอหนึ่งสิใส่หลายจอสถานที่
ครับ
บ่พอนี่ค่ะ มาฟังมาเบิงฝ่ายทางนี้สิเป็นแม่ครัวกำลังโถกัน
ครับ
แต่ว่าบ่ทันได้มาหลายดอกจักหน่อยพุ่นละบ๊ายบายเที่ยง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 จักหน่อยก็จังแม่ครัวอันนี้คือธรรมาสน์ ธรรมาสน์ประมาณมื้ออื่นนี่สิประมาณพระเพิ่นฉันเพลเสร็จสรรพเรียบร้อยก็สิมาขึ้นมานั่งธรรมาสน์ แต่ว่าเพิ่นอาจจะย้ายไปพุ่นอันนี้เพิ่นเอามาไว้จัดเตรียมไว้ซื่อๆมีพระเทศน์สามธรรมาสน์เด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งผู้ใดอยากฟังเทศน์ก็เชิญผู้เฒ่าผู้โถบ่ว่าแต่ผู้เฒ่าดอกผู้หนุ่มก็ฟังได้ค่ะพี่น้อง อันนี้เฮาก็จัดเตรียมการเตรียมงานอันนี้เก้าอี้บ่ทันได้วาง จักหน่อยเดี๋ยวให้ลูกหลานเฮามื้อคืนนอนตื่นดึกซุมมาซอยงาน
โอ้
มื้อนี้ก็สิเดี๋ยวเขาตื่นเข้ามาแล้วเขาสิจัดเองดอกเป็นโต๊ะกินบ่แม่นโต๊ะกินเด้พี่น้องโต๊ะกินก็เชิญพี่เชิญน้องมารับประทานอาหารอยู่ตรงนี้จักหน่อยแม่ครัวเพิ่นก็สิจัดแจงมาอาหารมื้ออื่นมื้อแลงนี่ก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนล่ะ
ครับ
มื้อแลงนี่ก็คือหลากหลายแม่ครัวเฮาก็บ่แม่นเป็นซาวพุ่นติแม่ครัว
ว่าสั่นละแม่ประชุมเมื่อวานเป็นเศร้า
เป็นซาวกว่าซาวกว่า
นั่นแหละครับ
มาซอยกันมาทางพี่บัดนี้ อันนี้คือเป็นฝ่ายทางครัวจัดสถานที่อยู่ตรงนี้ก็คือริมบึงพี่น้องไปเบิ่งน้ำพุ่นเห็นบ่นี่ เจ้าว่าบรรยากาศดีบ่ขออย่างเดียวอย่าให้มีฝนอย่าให้มีลม อย่าให้มีลมอย่าให้มีฝนนะจ๊ะ สถานที่ปลอดโปร่งโล่งแจ้งค่ะพี่น้องคะบ่ธรรมดาสถานที่ไม่แออัดแล้วก็ปลอดโปร่งโล่งแจ้งขอแล้วขอปูแล้วบ่ให้มีลมบ่ให้มีฝนบ่ให้มีแดดพะนะ เพิ่นว่าเด้ เนาะ สบายสบายเนาะอากาศสุดยอดเนี่ยแบบนี้เลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเอา ลูกหลานขอได้อีหลีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ว่าสิเป็นปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้หรือว่าอีพ่อใหญ่วัดโนนสาธุลูกหลานจัดการจัดงานก็คือให้ผ่านพ้นไปด้วยดีบ่ให้มีอุปสรรคสิ่งใด มาใกล้มากาม มาใกล้มากายเด้อแล้วก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีพี่น้องมาหลายๆก็ให้กิน แบบว่าอิ่มหนำสำราญ ทีมงานเฮาก็สิยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อค่ะแฟนคลับ FC ทั่วโลกบ่ว่าสิไกลไกลอยู่ใต้อยู่เหนือก็เชิญ เชิญนะจ๊ะอันนี้แม่ครัวก็คือมีอยู่นี่มีอยู่สี่
นี่แค่ส่วนหนึ่งครับนี่ส่วนหนึ่ง
อันนี้บ่ได้ส่วนหนึ่งดอกกิ๊บกิ๊บเดี๋ยวก็มาอีกประมาณซาวกว่าค่ะซาวกว่า
<laughs> เบ้า
เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาถึงเวลาเพิ่นก็จะมาเองมาจัดเตรียมให้พี่น้องเฮาได้อยู่ได้กินยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้วันที่3มื้อแลงเบิ่งหนังก่อนเด้อพี่น้องพุ่นอยู่แถวริมบึงนี่ล่ะเพราะว่าเกตเป็นที่เรียบร้อยสถานที่กว้างขวางแล้วก็ เบิ่งหนังมื้อแลงเพราะว่าเฮาสิงานก่อนหนังมื้ออื่นสิเป็นหมอลำคอนเสิร์ต3คณะ ยิ่งใหญ่อลังการพรุ่งนี้ก็จะมีเด้อสิเว้าให้ฟัง พิธีการ วันพรุ่งนี้เป็นวันรวมวันที่4กรกฎาคม วันที่4เราก็สิเป็นตื่นเช้าขึ้นมาประมาณ2 โมงกว่าๆนี่ก็สิมีพิธีการหนึ่งปลงผมนาค บวช5องค์เด้อพี่น้องเด้อมีผู้ใหญ่สายจวดนำเด้
ไม่
บวช5องค์ผู้ใหญ่สายจวดกับลูกชายเด้อพี่น้องสิบวชให้พ่อแล้วบ่เคยบวชจักเที่ย
ครับ
ก็เลยสิให้เลาบวช บัดนี้ ปลงผมนาคประมาณ2โมงกว่าๆแล้วก็พิธีการสู่ขวัญนาคก็คือ3โมงเช้า9นาฬิกาผู้สิมาสู่ขวัญก็คือพ่อใหญ่ยาวเพชรบ้านแพงพะนะ
บู๊ยพอยาวตัวนี้
พ่อใหญ่ยาวเราเสนอเด้ เพชรบ้านแพงแล้วก็ปลงผมนาคแล้วก็สู่ขวัญนาค3โมงเช้าแล้วก็ประมาณ11 <coughs> โมงเช้าก็คือพระเก้ารูปนิมนต์พระเก้ารูปมาฉันเพล ฉันเพลแล้วก็นิมนต์พระสามรูปขึ้นธรรมาสน์เลยค่ะขึ้นธรรมาสน์เทศน์ผู้ใดอยากฟังเทศน์ก็เชิญเด้อพี่น้องเด้อฟังเทศน์ฟังธรรมผู้ใดใจบุญกุศลก็ได้บัดนี้พ่อเพิ่นเทศน์แล้วก็เสร็จสรรพประมาณจัก2ชั่วโมงเอาตีให้2ชั่วโมงก็สิ2ชั่วโมงกว่าๆพอประมาณ3โมง3โมงแลงนี่ก็ขบวนแห่เราจะเริ่มเคลื่อนที่ เริ่มเคลื่อนไปพอ3โมงแล้วบัดนี้เคลื่อนไปแล้วสิฮอดไสก็ตามเด้อพี่น้องถึงเวลา5โมง5โมงแลงเนี่ย17นาฬิกาเนี่ย เพิ่นก็สิ นาคเพิ่นสิเข้าโบสถ์ บวช5รูปบวช5องค์พอบวชแล้วยามมื้อแลงมาก็ คือประมาณ6 16 10 18นาฬิกา
ครับ
6โมงแลงหรือว่าทุ่มหนึ่ง2ทุ่มก็อันนี้คือเชิญพี่เชิญน้องมาเตรียมแล้วก็ เชิญพี่เชิญน้องมาเตรียม รับประทานอาหารแล้วเพิ่นสิมีโต๊ะจีนอยู่ตรงร้านหมอลำเด้อ
นี่แม่ลืมหยังบ่ ซาวคันนั่นเด้
โอ้
<laughs> รถแห่เด้
มี ตอนขบวนแห่นี่สิมีรถแห่20คันเด้อพี่น้อง
ครับ บู๊ย
จักสิเคลื่อนได้หรือบ่เคลื่อนได้จักสิฮอดหม้องใดก็โปรดติดตามตอนต่อไปมื้ออื่นบัดนี้ งานนี่จักสิใหญ่หรือบ่ใหญ่เบิ่งเอาพี่น้องรถแห่20คัน ใหญ่บ่ใหญ่แล้วก็หมอลำ3คณะเขาเป็นคอนเสิร์ตตอนแรกนี่สิมีคอนเสิร์ต3คณะก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง1แล้วก็เพชรลำเพลิน2ลำเพลินโชว์3คณะเด้อพี่น้องเชิญพี่เชิญน้อง มาเป็นเกียรติในงานแล้วก็ มีพิธีการเพิ่นยามมื้อแลงก็สิมีเฮาก็เชิญแขกเหรื่อ ผู้เพิ่นน่ะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
หลายๆท่านเนาะค่ะมาขึ้นเวทีขอให้พี่ให้น้องมาร่วมบุญนำกันตั้งแต่มื้อนี้ คลิปนี้เอาฝากไว้ส่ำนี้นะคะ
แม่ขอย้ำอีกรอบนึงครับพี่น้อง
ว่า
ว่าผู้ใดบ่สะดวกมาเพิ่นอยากร่วมทำบุญนี่ไม่ใช่การเรียอะไร
อ๋อค่ะๆอันนี้บ่คือบ่แม่นการเรี่ยไรเด้อค่ะเด้อบ่แม่นการเรี่ยไร
บอกเบอร์บัญชีอีกรอบนึงครับ ครับผม มีเพิ่นทักมาหา
อ๋อเพิ่นก็ทักมาหาเพิ่นว่าบ่ได้ไปอยากขอหมายเลขบัญช
FC เพิ่นทักมาว่า แม่น อยาก ครับผม
ี จะโอนเข้าหมายเลขบัญชีไหน
ขออีกรอบนึงครับ
ค่ะก็คือหมายเลขบัญชีนี้ก็ กสิกรไทยของคุณแม่สุภาพนามวงศา
คนเดียว
ผู้เดียวนะคะ
ครับผม
เข้าบัญชีนี้คือเป็นการทานทำบุญ
ครับผม
ผู้ใดอยากโอนก็คือโอนมาบ่ได้ กสิกรไทยก็คือ 008 165 6533 เด้อค่ะเด้อ ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ให้หมู่เจ้าฮู้จักเด้
<laughs>
บัญชีข่อยหั่น
ครับ
เอา
เอา
เอาส่ำนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าคุณนายแม่จะไปสวยๆ จักหน่อย บ่ทันได้สวย บ่ทันหยัง ตื่นขึ้นก็มาโลด จักแม่นหยัง เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ คลิปหน้าเฮาจั่งว่ากันใหม่ ฝากช่องครัวลำเพลินด้วย เบิ่งแล้วให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ใบมะกรูด พร้อมทั้งหมากกะโลง ช่องครัวลำเพลิน โพดโพ บักโม บักแตง จวด จาด ฟาด บึ้ม พะนะ เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ